ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผม gm ก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแก้เพชรติดแดงนั่นเองนะครับหรือโดนดึงเพชรเนี่ยนะครับผมนะก็คือตอนนี้มีวิธีแก้เข้ามาแล้วนะครับพี่ก็รีบมาอัปเดตให้เลยนะครับวันนี้บอกเลยว่าลงคลิปรัวๆนะครับผมห้าคลิปสิบคลิปก็ลงไปวันนี้นะครับจะอัปเดตนะครับผมทั้งใน TikTok นะครับแล้วก็ทั้งใน YouTube นะครับรัวๆกันเลยนะครับแล้วก็เย็นนี้อาจจะ stream ด้วยนะครับใครที่นะครับอยากมาดูเพจพี่ stream ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับชื่อเหมือน YouTube เลยนะครับ brees Channel โลโก้เหมือนกันเลยนะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามกันด้วยนะครับมีแจกเพชรแจกบัตรสร้างห้องกันยับๆเลยนะครับในแฟนเพจนั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับเรื่องที่นะครับโดน นะครับผมโดนดึงเพชรจนเพชรแดงเพชรติดลบกันเนี่ยเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันกันเนี่ยนะครับมีวิธีแก้ยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนที่ gm โพสต์กันก่อนนะครับจากเพจนะครับ gm artto เลยนะครับผมนี่นะครับผมก็คือโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะเขาบอกว่าสำหรับใครที่เพชรติดลบนะครับเชิญกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มเลยจ้านะครับโดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่เคยเติมเมลพาร์ทจากพ่อค้าแม่ค้านะครับก็คือมีสองปัญหาก็คืออ่าโดนนะครับอ่าไม่ใช่โดนเนี่ยนะครับติดนะครับเพชรติดแดงจากอ่าระบบนะครับหรือว่าเราเติมเกมแบบอ่าในในตัวเกมเนี่ยในแบบเนี้ยเห็นป่ะในตัวเกมแบบนี้หรือว่าเติมจากบัตร Garena ต่างๆนะครับผมก็คือโดนอ่าโดนแบนนะครับเพชรแดงเนี่ยก็คือให้เรานะครับผมกรอกข้อมูลในลิงก์นี้เลยนะครับหรือว่า ใครที่เกิดปัญหานะครับจากยังไงอะ ร้านค้านะครับผมแม่ค้าพ่อค้าโกงเนี่ยนะครับผมก็คือตามที่เจมบอกเลยนะครับผมถ้าเกิดปัญหาจากพ่อค้าแม่ค้าโกงนะครับทางทีมงานจะไม่สามารถรับผิดชอบได้นะนะครับแต่ถ้าปัญหาเกิดจากตัวเกมนะครับจะมีการแก้ไขให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมก็คือหลักๆที่โดนแดงกันเนี่ย ก็จะมีในส่วนการโดน refund นะครับหรือว่าจะเป็นจากระบบตัวเกมนั่นเองนะครับก็มีปัญหาหลากหลายเลยในส่วนนี้นะครับผมนะทีนี้ แบบฟอร์มตัวนี้เนี่ยมีไว้เพื่อเก็บข้อมูลนะครับและอาจจะมีการติดต่อกลับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าปัญหาเกิดจากตัวเกมนะครับจะมีการแก้ไขให้ทุกคนโดยไม่ต้องกรอกข้อมูลอยู่แล้วนั่นเองนะครับหมายความว่า ถ้านะครับผมเพชรแดงจากระบบตัวเกมเนี่ยนะครับ gm จะแจ้งให้อัตโนมัติเลยนะครับตาม ยู ไอ ดี ของเราเลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่มีปัญหา นะครับผมติดลบอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือต้องกรอกนะครับต้องกรอกแบบฟอร์มได้เลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับก็กดลิงก์เข้าไปมันจะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับผมนี่กดลิงก์เข้ามามันจะเป็นหน้าแบบอ่าแบบฟอร์มแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับปัญหาเพชรติดลบนะครับสำหรับปัญหาเพชรติดลบนะครับรบกวนกรอกข้อมูลเพื่อตรวจสอบและแก้ไขดังนี้นะครับก็จะมีหมายเหตุบอกนะครับก็คือสำหรับผู้เล่นนะครับที่พบปัญหาเพชรติดลบเท่านั้นนะครับย้ำว่าเพชรที่ติดแดงติดลบเท่านั้นนะครับผมสองหลังจากข้อมูลแล้วนะครับผมทีมงานจะตรวจสอบ สามถึงเจ็ด วันนะครับทำการนั่นเองนะครับสามหากข้อมูลที่กรอกหรือระบุไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นจริงหรือถูกต้องนะครับทีมงานจะไม่สามารถตรวจสอบหรือแก้ไขได้นั่นเองนะครับผมสามไอซีนะครับสามารถนะครับติดตามความคืบหน้าได้ที่แฟนเพจนะครับนี่เลย Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมกดลิงก์นี้เข้าได้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพามาดูรายละเอียดข้างล่างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีนะครับผมเลขสมาชิกนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะรถอะไรมาขี่ผ่านตอนนี้วะเนี่ยโอ้ นะครับผมก็จะเป็นเกม ไอ ดี นั่นเองนะครับเป็น ยู ดี ของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ใส่เลยนะครับผม ยู ดี พี่ก็อันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับก็คือ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง นั่นเองเราก็ใส่ ยู ดี ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็อันที่สอง ลูกค้าเติมเงินนะครับผ่านช่องทางใดนั่นเองนะครับวิธีการเติมเงินก่อนพบปัญหาลูกค้าเคยเติมเงินผ่านช่องทางใดนั่นเองนะครับสำหรับสายฟรีไม่เคยเติมก็ติ๊กไปนะครับสำหรับคนที่เติมเองผ่านนะครับผ่านในเกม Google Play App Store เนี่ยก็ติ๊กอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เติมผ่านบัตร Garena ก็ติ๊กตรงนี้นะครับเติมผ่าน ยู ดี เติมตรงนี้แล้วก็สำหรับใครที่เติม Mail Pass ผ่านพ่อค้าแม่ค้าก็ติ๊กตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้อันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับผมแล้วก็จำนวนเพชรที่ติดลบนะครับใครติดลบเท่าไหร่กรอกเข้าไปนะครับกรอกเข้าไปเลยนะครับสมมติพี่ติดอ่าอ่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่ก็กรอกเข้าไป สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณนี้นะครับกรอกตัวเลขให้ตรงนะครับตามความเป็นจริงนั่นเองนะครับแล้วก็ วันที่นะครับผมวันที่ลูกค้าได้ทำการเติมเงินล่าสุดนะครับย้ำว่าเติมเงินล่าสุดนะครับผมเติมวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับผมเราก็กรอกเข้าไปสมมุติพี่ เติมล่าสุดวันที่ก่อนโดนแดงใช่ไหมอันนี้พี่สมมุตินะครับวันที่ห้าแล้วกันนะครับวันที่ห้า เดือนอะไรเอ่ยกดที่เดือนนะครับผมนะตั้งค่าก่อนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดือนเลือกตรงไหนนะเลือกเลือกเลือกอ๋อนี่ไงเลือกเดือนเราจะเลื่อนแบบนี้นะครับสมมุติของพี่วันที่ห้ามีนานะครับสองพันยี่สิบสองนะครับผมก็กดตั้งค่าไปปั๊บมันจะมาแบบนี้เห็นไหมนะครับสองพันยี่สิบสองแบบนี้เลยนะครับจากนั้นให้เรากรอกอีเมล Gmail ก็ได้หมดนะครับที่ติดต่อได้นะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับอ่ะพี่ก็ใส่ไปนะครับ Hotmail อ่ะประมาณนี้แล้วก็ใส่ปึ๊บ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 นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ อ่าอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะจากนั้นกรอกเบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมือถือของเรานะครับเราก็เราก็กรอกเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะกรอกปั๊บปั๊บอันนี้เบอร์มือถือสมมุติขึ้นมานะครับสมมุติขึ้นมาอ่ะอันนี้หกตัวแล้วก็เหลือสี่ตัว อาร์ พี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้แล้วกันนะครับผมนะอ่ะปั๊บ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 นี่เห็นไหมนะครับก็คือครบสิบตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรากรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะครับอ่านี้พี่ยกตัวอย่างนะครับผมจากนั้นก็มาเช็คนะครับว่าเรากรอกถูกอะไรผิดมีกรอกถูกมีผิดหรือเปล่านะครับมีผิดหรือเปล่าเออนะครับมีกรอกผิดหรือเปล่าเราก็มาเช็คดูนะครับผมอ่าเห็นไหมใส่ ยู ไอ ดี อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเติมเงินผ่านช่องทางใดนะครับเราก็กรอกให้ครบนั่นเองนะครับแล้วก็จำนวนเพชรที่ติดลบนะครับผมแล้วก็วันที่นะครับทำการเติมเงินล่าสุดนะครับแล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับจากนั้นพอเรากรอกข้อมูลเสร็จถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็กดส่งได้เลยนะครับจากนั้นทีมงานก็จะทำการตรวจสอบนะครับสามถึงเจ็ดวันทำการนะครับย้ำว่าสามวันขั้นต่ำนะครับย้ำว่าสามวันขั้นต่ำนะนะครับจะเห็นผลช้าเร็วก็คือไม่เกินเจ็ดวันแน่นอนนะครับไม่เกินเจ็ดวันแน่นอนนะครับก็คือ อันนี้คือลิงก์จาก gm เลยนะครับ gm ได้โพสต์ไว้เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือข้างล่างเนี่ยก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า เพชรติดลบวันเดียวกันไม่ได้เกี่ยวกับว่าพ่อค้าแม่ค้าจะต้องดึงเพชรคืนวันเดียวกันอธิบายไปแล้วครับอ่านะครับสอง ทำไมเติมแล้วลบเพิ่มนะครับก็คืออธิบายไปแล้วว่าทำไมถึงมีโอกาสเกิดและเคสแบบไหนที่ ถ้าเกิดแล้วผิดปกตินั่นเองนะครับเกมก็ได้ตอบในไลฟ์สดแล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับไม่โทษระบบตัวเองก็เขียนไว้นะครับผมนะครับผม ว่าถ้าเกิดจากเกมจะมีการแก้ไขให้แน่นอนและไม่โทษระบบตรงไหนงงนะนะครับต่อไปก็คือโทษพ่อค้าแม่ค้าเคสปกติถ้าเพชรแดงก็เกิดจากพ่อค้าแม่ค้าดึงเพชรคืนครับแต่ถ้ามีความผิดปกติในระบบโดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่เคยเติมนะครับผมเติมเองเติมผ่าน ยู อี ดี บัตรการีน่าก็ช่วยกรอกข้อมูลมาได้นะนะครับผมจะตรวจสอบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้สิ่งที่เกมบอกไว้ไว้นะครับก็คืออันนี้อัปเดตจากเพจ gm artto โดยตรงเลยนะครับก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะสำหรับใครที่เพชรติดแดงนะครับตามที่พี่สอนเลยก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสอนสั้นๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ